สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับคุณครูใหม่สยาภาป้อมสิงห์วันนี้เราก็อยู่ในเรื่องการคูณอีกเช่นเคยค่ะซึ่งเป็นคลิปที่2แล้วนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี3หลักเอ๊ะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อ1โจทย์บอกว่า158คูณ50เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะก่อนจะทำนักเรียนอย่าลืมเขียนวิธีทำ วิธีทำนะคะ เราก็ตั้งเลยค่ะตั้งโจทย์การคูณ158 158คูณ50ทีนี้มีเลข2ตัวแล้วคลิปที่แล้วจะเป็นคูณตัวเดียวใช่ไหมคะนักเรียนวันนี้เป็น2ตัวแล้วนักเรียนดูค่ะเราก็คูณทีละหลักค่ะเริ่มต้นก่อนค่ะ นักเรียนก็คูณ เอาอะไรคะเอา0เดี๋ยวครู ทำอะไรดีไฮไลท์ด้วยปากกาสีเหลืองแล้วกันเริ่มจากสีนี้ ไปคูณที่อะไรก่อนไปคูณที่8ก่อนนะคะเหมือนเดิม0คูณอะไรให้นักเรียนจำไว้ว่า0คูณอะไรก็ได้0นะคะนักเรียน0คูณ8ได้0 0คูณ8ได้0ต่อไปค่ะ เราก็เอา0ไปคูณที่หลัก10ค่ะมาดูหลัก10ของเราหลัก10ของเราเลขอะไรคะ หลัก10ของเราเลข5ใช่ไหมคะ เอา0ไปคูณ5ครูใหม่บอกแล้วว่า0คูณอะไรก็ได้0ต่อไปค่ะนำ0ไปคูณหลักร้อยของเราหลักร้อยของเราเป็นเลขอะไรคะเลข1ใช่ไหมเอ่ยนี่หลักร้อยของเราเป็นเลข1 0คูณ1ก็ได้0เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมามาดูค่ะเราคูณไปแล้วหลักหน่วยหลักหน่วยอันนี้เราคูณไปแล้วใช่ไหมคะ หลักหน่วยเนี่ยเราคูณไปแล้วต่อมาเราจะมาคูณหลัก10หลัก10ของเราคือเลข5นั่นเองนะคะ หลัก10ของเราเลข5เราก็เริ่มเลยค่ะเอา5ไปคูณหลักหน่วยก่อนนะคะเห็นไฮไลท์สีแดงไหมคะคูณเลยค่ะ5คูณ8 5คูณ8ได้เท่าไหร่เอ่ยใครรู้บ้าง ก่อนจะคูณก่อนจะคูณนักเรียนดูก่อน5 5เนี่ยอยู่หลัก10ใช่ไหมคะก่อนจะคูณต้องใส่0 1ตัวนะคะก่อนจะคูณใส่0 1ตัว ทีนี้ทำไมคะ ก็นำ5ไปคูณกับ8 5คูณ8 5คูณ8ได้เท่าไหร่คะ8 5 40ใส่0ทด4ที่เลข10ต่อไปค่ะนำ5ไปคูณที่หลัก10 5 5 25ทดอีก4เป็น29 29ใส่9ใส่9ทด2เปลี่ยนสีปากกาหน่อย ต่อไปค่ะ ทีนี้ทำไมคะ นำ5ไปคูณที่หลักร้อย หลักร้อยของเราเป็น1 5คูณ1เป็น5ทดอีก2เป็นเท่าไหร่คะ เป็น7ก็จะได้ว่า7ค่ะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ นำมาบวกกัน นำ2บรรทัดนี้มาบวกกัน มาบวกกัน ขีดเส้น2เส้น ได้อะไร 0บวก0ได้ 0 0บวก0ได้ 0 0บวก9ได้9 7ไม่มีบวกอะไร ดึง7ลงมา อย่าลืมอะไรคะ ลูกน้ำ อย่าลืมลูกน้ำ ตอบดังนั้นทำไมคะ158คูณ50ได้เท่าไหร่คะ 7,900เสร็จแล้ว1ข้อขีดเส้นใต้ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่ามันไม่ได้ยากเลย ต่อไป ถ้าสมมุติมันไม่ใช่50ล่ะ ตัวหลักหน่วยไม่ใช่0ล่ะ เป็นเลขอื่นล่ะ นักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนมาดูกันค่ะ ข้อ2บอกว่า286คูณ37เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนจะแสดงวิธีทำอย่าลืมเขียนวิธีทำนะคะ เราต้องรู้แพทเทิร์นนะคะนักเรียน ขีดเส้นใต้2เส้น ทีนี้นักเรียนก็ตั้งเลยค่ะ แสดงวิธีทำเราก็ตั้งการคูณเลย286คูณด้วย37ขีดเส้นใต้ ทีนี้เราจะมาเริ่มคูณกันแล้วนะคะ มาดูค่ะ เราก็ต้องนำ7ไปคูณที่หลักหน่วย หลักหน่วยของเราคือเลข6ใช่ไหมคะ7คูณ6ได้เท่าไหร่คะ7คูณ6ได้42ใส่2ทด4 ต่อไปค่ะนำอะไรคะ7ไปคูณที่หลัก10นะคะ7ของเราไปคูณที่หลัก10หลัก10ของเราคือ8ใช่ไหมคะ8 7 8เท่าไหร่คะ56ทดอีก4เป็น60ใส่0ทด6ใส่0ทด6ทีนี้ก็นำ7ไปคูณที่หลักร้อยหลักร้อยของเราคือ2 7คูณกับ2ได้14ทดอีก6เป็น20ต่อไปค่ะคูณเสร็จแล้วทีนี้ จากข้อเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะนักเรียนจำได้ไหมก่อนจะคูณ3อยู่หลักอะไร3อยู่หลัก3อยู่หลักอะไรเอ่ย3อยู่หลักอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง เก่งมากเลยค่ะ3อยู่หลัก10ก่อนจะคูณใส่0 1ตัว นักเรียนจะใส่0ก็ได้ เดี๋ยวข้อนี้ครูจะใส่0ให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งครูจะทำแบบไม่ใส่0ดูซิจะทำยังไงนะคะมีวิธีนะคะบอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำอย่างไร3คูณที่หลักหน่วยค่ะนักเรียน3คูณที่หลักหน่วยนักเรียนดูค่ะ3คูณหลักหน่วยหลักหน่วยของเราคือ6 6 3เท่าไหร่คะ6 3 18ใช่ไหมคะใส่8ใส่8ทด1เดี๋ยวครูทดคนละสีเนาะใส่8ทด1สีแดง ทีนี้ก็นำอะไรคะ3ไปคูณกับหลัก10หลัก10ของเราคือ8 3 8 24ทดอีก1เป็น25ใส่5ทด2นำ3ไปคูณหลักร้อยค่ะ3ไปคูณหลักร้อย หลักร้อยของเรา3คูณหลักร้อยหลักร้อยของเราคือ2ใช่ไหมคะ3 2 6ทดอีก2เป็น8 เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขีดเส้นใต้ อย่าลืมเอาเครื่องหมาย เอาจำนวน2จำนวนมาบวกกัน ก่อนที่เราจะตอบตรงนี้ นักเรียนดูเคล็ดลับก่อน เวลาคูณเนี่ยค่ะ นักเรียน เวลาที่นักเรียนทำเนี่ยค่ะ ตรงนี้ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ตรงที่ครูวงกลมเครื่องหมายทดเนี่ย นักเรียนดูให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเอาของเลขหลักหน่วยที่เราคูณเลข7มาทดนะ ดูให้ดี ครูก็เลยใช้ปากกา2สี ให้ดูว่าทดอันเก่าก็คือสีน้ำเงิน ส่วนทดอันใหม่นั่นคือสีแดง ข้อระมัดระวังนะคะ การทดนักเรียนต้องมีสติในการทำการบ้านในการทำแบบฝึกหัดนะคะ นำมาบวกกันเลยค่ะ 2บวก0ได้ 2 0บวก8ได้ 8 0บวก5ได้ 5 2บวก8ได้ 10อย่าลืมอะไรคะ ลูกน้ำ ข้างบนเนี้ยนักเรียนไม่ได้ตรง 2,200 กับ 8,580 เนี่ย นักเรียนไม่เขียนลูกน้ำก็ได้ไม่เป็นไร แต่ตรงที่ตอบแล้วเนี่ย นักเรียนอย่าลืมเขียนลูกน้ำนะคะ เพราะทำไมคะ เพราะว่า ถ้าเกิดนักเรียนไม่เขียนเนี่ย จะโดนหักคะแนนเวลาสอบ พอเวลาทดสอบอันเนี้ยนักเรียนจะต้องโดนหักคะแนนฝึกเป็นนิสัย ไม่ใช่ว่าสอบกับคุณครูใหม่แล้วโดนหักคะแนนอย่างเดียว ถ้านักเรียนไปสอบ NT O-NET พวกเนี้ย เขาจะตัดคะแนนเราได้ อย่าให้เสียคะแนนไหนๆก็เราคิดเลขมาถูกแล้วนะคะ ดังนั้น 286 คูณ 37 เท่ากับ 15,582 อย่าลืมตอบนะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทย ตอบ 15,582 เสร็จแล้ว เอาเขียนเลข2ไม่สวยเลย เอาใหม่ ขีดเส้นใต้ค่ะ จบไปแล้ว2ข้อ ซึ่งข้อนี้เมื่อกี้ครูบอกว่าข้อนี้ ครูจะใส่ศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะสอนแบบวิธีทำไมไม่ใส่ศูนย์ดูสิจะทำอย่างไร นักเรียนมาดูเลยค่ะ ในข้อที่3ของเรานะคะ โจทย์ข้อที่3บอกว่า 175 100ข้อที่3เนอะ ไม่ใช่ข้อที่1 ข้อที่3บอกว่า 175 คูณ 52 เท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืมเขียนวิธีทำนะคะ แสดงวิธีทำ นักเรียนตรงช่องสี่เหลี่ยมอันเนี้ย นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ให้ตรงๆนะ ไม่ใช้มือนะคะ ทีนี้ เราก็มาแสดงวิธีทำกันเลย วิธีทำนะคะ มาดูกันค่ะ ตั้งเลขค่ะ 175 นะคะ 175 คูณ อ้าว อันนี้หายแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน 175 คูณ 52 เดี๋ยวครูขอลบก่อน ครูเขียนเลข5ไม่สวย เราคูณปกติก่อนค่ะ ตรงหลักหน่วย เราคูณปกติก่อนค่ะ หลักหน่วย เริ่มคูณเลยค่ะ 2 คูณที่หลักหน่วย 2 คูณ หลักหน่วยของเราคือ 5 2 คูณ 5 ได้ 10 ใช่ไหมคะ 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ครูจะใช้ปากกาน้ำเงินก่อนนะคะ ทีนี้นำ2ไปคูณหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 ของเราคือเลข 7 2 7 14 ทดอีก 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 นะคะ ต่อไปค่ะ 2 ของเราไปคูณกับหลักร้อย หลักร้อยของเราคือเลข 1 2 1 2 ทดอีก 1 เป็น 3 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาคูณในหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ของเรา คือเลขอะไร นี่เลขอะไรคะ เลขอะไร อันนี้ เลข เห็นที่ครูวงกลมไหมคะ ครูเปลี่ยนสีปากกาวงกลมดีกว่า ที่ครูวงกลมนี่ นักเรียนดู เลขอะไรเอ่ย ที่ครูวงกลมสีเขียว เลข 5 อยู่ในหลัก 10 จากที่2ข้อที่ผ่านมาครูบอกว่าอะไรคะ ถ้าอยู่ในหลัก 10 ก่อนจะคูณใส่0 1 ตัวใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่อยากใส่0 นักเรียนทำแบบครูแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนดูค่ะ 5 ตรงกับอะไร ให้นักเรียนเอามือก็ได้ลากลงมาแบบนี้ครูทำลูกศรลากไว้ก่อน แสดงว่าเลขอะค่ะ นักเรียน เลขตัวต่อไปที่เราจะคูณนะคะ เลขที่เราจะคูณตรงเนี้ย ที่นำ5ไปคูณหลักหน่วยเนี่ยค่ะ เราจะต้องตอบอยู่ตรงนี้ คำตอบจะต้องอยู่ตรงสีแดงๆที่ครูระบายตรงนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ศูนย์นะ เราก็ต้องเอาคำตอบมาเริ่มต้นที่หลัก10นะคะ ก็จะได้ว่า 5 คูณ 5 ได้ 25 ใส่อะไรคะ ใส่ 5 ทด 2 ทด 2 ครูเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทด 2 ไว้ เห็นไหมคะ ครูจะไม่ใส่ศูนย์ตรงนี้เนาะ ดูนะ ว่าคำตอบนะ ก็ออกมาเหมือนกันค่ะนักเรียน ต่อไป ทีนี้นำ5ไปคูณหลัก10ของเรา หลัก10ของเราคือเลข 7 5 7 35 ทดอีก 2 เป็น 37 ใส่นะคะ ใส่ 7 ทด 3ทีนี้นำ5ไปคูณหลักอะไรคะ นำ5ไปคูณหลักร้อย 5 1 5 ทดอีก 3 เป็น 8 นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ค่ะ แล้วก็มาบวก บวกปกติเลยค่ะนักเรียน ดูนะคะ วิธีการบวก นักเรียนก็เอาไหมคะ 0ไม่มีอะไรตรงเนี้ย เลขตรงเนี้ยนักเรียนมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ตรงเนี้ยมันว่างใช่ไหมคะเนี่ย ตรงที่ครูขีดขีดเขียนมันว่าง นักเรียนก็ดึงศูนย์ลงมานี่เลยค่ะ ดึงศูนย์ลงมาตอบได้เลย ก็จะเป็นอะไรคะ 0แบบนี้ แล้วก็5บวก5เป็น 10ใส่0ทด อะไรคะ ทด 1เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีนะ ทีนี้3บวก7เป็น10ทดอีก1เป็น11ใส่1ทด1 8ใช่ไหมคะ บวกอีกทด1เป็น9อย่าลืมใส่ลูกน้ำครูใส่ลูกน้ำผิด ดังนั้น 175 นะคะ คูณ 52 เท่ากับ 9,100 นักเรียนก็อย่าลืมเขียนตอบตอบ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ นักเรียนไม่ใช่เลขอาราบิก เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ด้วยปากกาด้วยไม้บรรทัดให้เรียบร้อย จบไปแล้วค่ะ มี2วิธีใช่ไหมคะ การคูณแบบทำไมคะ ใส่ศูนย์ที่หลัก ใส่ศูนย์ข้างหลังกับคูณไม่ใส่ศูนย์นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูก็จะทำคลิปแบบใส่ศูนย์กับไม่ใส่ศูนย์ให้นักเรียนดูอีกนะคะ นักเรียนไปรอชมในคลิปที่3นะคะ นักเรียนวันนี้พอแค่นี้อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ